Both from Thailand. Let's all welcome Petsorocha Luksai Kongdin from Bangkok.
สาวจากตระกูลมวยครับเพชรสโรชาลูกทรายกองดินครับ ตระกูลนี้นี่คือตระกูลมวยยูฮันเงาะครับ นักมวยนี่โอ้โหสิบกว่าคนเลยครับและนี่คือหนึ่งในนั้นครับ วัยยี่สิบหกปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร วันนั้นนี่ชิงมวยรอบพิกัดน้ำหนักห้าสิบหกกิโลกรัมครับเพชรสโรชาลูกทรายกองดินครับ
And now let's all welcome KWANKHAW POR.MUANGPETCH from Nonthaburi.
เจ้าของฉายารถถังเมืองนนท์ครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวน้อยคนนี้ครับ อมยิ้มมาครับน่ารักจริงๆ ขวัญข้าวพอเมืองเพชร เด็กนักเรียนดีเด่นจากโรงเรียนราชวินิตนนทบุรีครับ วัยแค่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร
และแล้วก็ถึงเวลาแห่งความระทึกใจแล้วนะครับ Introducing first from the blue corner at twenty-six years of age with a record of sixty fights and forty-four wins.
นี่คือเพชรสโรชาลูกทรายกองดินครับ
นักชกคนนี้นะครับผมสุดแกร่งครับผมกล้าแลกกล้าเสีย กล้าลุย และมีศอกกลับเป็นอาวุธครับผม From Bangkok เพชรสโรชา ลูกชายกองเดน
จับตาดูดีๆเลยครับฝีมือนี่จัดจ้านมากๆครับ
และสำหรับคู่ต่อสู้ และสำหรับคู่ต่อสู้ของเธอในมุมแดงนะครับ
ตื่นเต้นครับคุณกายถึงกับพูดติดๆขัดๆเลยครับ
อายุ ห้าปีนะครับชกมาแล้วสี่สิบสี่ ครั้งชนะมา สามสิบ ครั้งครับ เธอคนนี้หมัดเท้าเข่าศอกครบครับ บูบูสู้สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับผม จากนนทบุรี ขวัญข้าวพ่อเมืองเพชร
ขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ รถถังเมืองนนท์
โอ้ถือว่าน่าดูมากๆครับไว้เนี่ยอาจจะต่างกันถึงสิบเอ็ดปีครับสิบห้ากับยี่สิบหกครับ แต่เรื่องของหมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
วันนั้นชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับ
ก็ชนะต่างชาติมาด้วยกันทั้งคู่ในรอบแรกครับ ต้องมาเจอกันครับ
โอ้โหเล็กใหญ่นี่เห็นชัดเลยนะครับ
อ่า
เพชรสโรชานี่ได้เปรียบครับได้ลอยครับขวัญข้าวนี่โอ้โห มาแบบตันๆเลยครับ
ก็หนึ่งร้อยหกสิบสี่กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับโอ้ลอยกว่าเกือบสิบเซนติเมตรครับเจ็ดเซนติเมตรครับสำหรับเพชรสโรชา
โอ้วงในครับวงในว่ายังไง
โอ้โหดูมีเอาคางถูอีกต่างหากครับเพชรสโรชา โอ้ แหมยิ้มเขินเลยครับขวัญข้าวครับ
ต้องเดินติดตัวเลยครับไม่งั้นโอ้โหแข้งซ้ายของเพชรสโรชานี่รอยเลยครับวงนอก
ก็เป็นการวัดกันระหว่างมวยสายบู๊กับสายบุญแหละครับ
เอ้าหลุดครับโอ้โหเจอเลยครับขวัญข้าว
โอ้โหดูดูเพชรสโรชาครับดูโอ้โห
โอ้เอาคางเฉาะเลยครับแม่
โอ้
อ่ะเดินเข้าไปต่อครับขวัญข้าวครับ ไต่ซ้ายหลุดครับเจอแข้งซ้ายเพชรสโรชาครับโอ้โหยาวกว่าอยู่แล้ว
โอ้โหถ้าถ้ามาส่งนี้นี่โอ้ขวัญข้าวโดนล่อเป้าแน่ครับ ต้องเข้าให้ถึงตัวและประชิดกว่านี้ครับ โอ้ดูแก <laughs> ร้ายจริงๆครับเพชรสโรชาครับ
อาจารย์ปิยะก็ยังไม่ได้เตือนอะไรนะครับ โอ้โหถ้าหลุดแบบนี้บ่อยๆนี่ไม่ดีครับขวัญข้าวครับเพชรสโรชาเอาไปกินหมด
อ่ะมีจิ้มซ้ายครับ
เราวันนี้ชกแบบตั้งรับด้วยนะครับเพชรสโรชาครับมวยจังหวะฝีมือชอบอยู่แล้ว
โอ้ ก็ เป็นทางอยู่แล้วครับถ้าเดินเข้ามาหานี่แหม่เข้าทางของเพชรสโรชาอยู่แล้วครับ แล้วขวัญข้าวก็เป็นประเภทเดินด้วยอยู่แล้วครับ นี่
กวักมือเรียกครับเพชรสโรชาบอกแม่จะเข้าทำไมครับ พี่ทรงนี้อยู่แล้วครับทรงจังหวะสองรอ
น้องก็มาเองสิคะ <laughs>
ขยับเข้าไปครับขวัญข้าวครับตามฟอร์มตามสไตล์ จิ้มลำตัวโอ้ยังต่อยก็ยังไม่ถึงดีเลยครับ เจอลูกถีบทำลายจังหวะอ่ะได้แข้งขวามาครับ โอ้เพชรสโรชาหลุดแต่ว่าขวัญข้าวยังไม่มีอะไรครับเอาเข้าไปติดอีกแล้วครับ
อ่าชุดนี้ถือว่าทำได้ครับขวัญข้าว โอ้ไม่แน่ใจว่าแม่โดนคางถูๆไถๆไปนี่ทำให้ เสียสมาธิหรือเปล่าครับขวัญข้าว
อ่ะหวดไปครับแม่พับนอกครับ ขวัญข้าวก็ชี้มาครับบอกเตะมาเตะมาผ่านยกแรกครับ โอ้เสียงกรี๊ดกรี๊ดนั่นเนี่ยแหละครับมุมน้ำเงินเลยครับ
ดูภาพช้าครับ นี่เป็นจังหวะต่อยหมัดของขวัญข้าวครับแล้วก็ตามด้วยเข่าครับ นี่เป็นจังหวะดักหวดแข้งของเพชรสโรชาครับเตะหลุดเนี่ยครับโดนเลยครับ
โอ้ขวาเต็มๆครับ แล้วก็ลากมาครับ เตะหลุดครับแข้งซ้ายเตะยังติดบังครับ
เรื่องกระดูกมวยเรื่องความเก่าเนี่ยแน่นอนครับเพชรสโรชามุมน้ำเงินเหนือกว่าครับ แต่สดและแรงอยู่ที่แดงครับ หมาแล้วครับชนแล้วครับรถถังเมืองนนท์
โอ้โหดูครับตียับเลยครับพอจับได้
<laughs> แหมคางถูกันเลยครับคู่นี้โอ้โห
ขยับไปครับ ขวัญข้าวครับต่อยหนึ่งสอง เพชรสโรชาโอ้โหดักเสียบเข่าลูกนี้ดีครับ
โอ้ขวัญข้าวก็ทำได้ดีครับ โอ้ถือว่าแหมถูกคู่จริงๆครับโอ้โดนหมัดครับ มีอาการเลยครับแม่จะสอกกลับไม่โดนครับเพชรสโรชา
เดินจี้ติดเข้ามาแล้วครับขวัญข้าวครับต่อยหนึ่งสองเข้ามาประกบใน โอ้โห แม้ว่าจะโดนล็อกก็ยังขยันยกนะครับ เข้าไม่เข้าว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เข้าไปครับโอ้ไต่ตัดล่างครับพยายามจะไปบี้วงในครับ
โอ้ ยกนี้นี่แม่ยกระดับตัวเองขึ้นดีเลยครับสำหรับขวัญข้าวครับ
อ่ะเบรกแป๊บหนึ่งครับ
ต้องเตือนแล้วครับแม่ <laughs> นั่นแหละครับ พยายามอาศัยคางบี้ครับ
บุกเข้าติดตัวครับยังไงดีครับ โอ้โหยกนี้ถือว่าใช้แรงเยอะเลยครับขวัญข้าวครับ
แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับแม่ส่วนเพชรสโรชาครับ เนี่ยครับ คือแกอาศัยเหลี่ยมอาศัยเก่าอะครับ
โอ้โหร้อนแรงจริงๆครับมวยหญิงคู่นี้
ง้าง
ไฟลุกพึบพับพึบพับแลกกันไปแลกกันมาวงนอกวงในครับเกาะได้แล้วครับ โอ้โหก็ใช้แรงเยอะครับขวัญข้าว เดินเข้ามา ขยับมาใกล้ๆโอ้เตะดีครับแม่ได้หมัดขวาหมัดหนึ่งครับเพชรโรชา
เอาได้อีกหมัดหนึ่งครับขวัญข้าวโอ้
ต่างคนต่างโดนครับมาดูวงใน
โอ้ทำได้ดีครับ โอ้ยกนี้นี่ ขวัญข้าวนี่ยกระดับตัวเองขึ้นมาครับ โอ้แต่ยังหลุดอยู่ครับยังหลวมอยู่ครับ และเพชรสโรชานี่ดักอยู่แล้วครับ
โอ้โหยกเข่ามาต่อยขวายังไม่ถึงครับขวัญข้าว
โอ้กวักมือเรียกครับพี่พี่จะไม่เดินออกมาเลยเหรอคะ
แม่เพชรสโรชาก็บอกข้าครับได้หมัดขวาคนละหมัดครับ เข้ามาโอ้โหหนึ่งสอง้เต็มๆครับ
โอ สวยครับ โอ้ต้องกอดครับเพชรสโรชา
โอ้เริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับขวัญข้าวพอเมืองเพชร แม่เครื่องร้อนแล้วนะครับตอนนี้ร้อนชาเลยครับ
อ่ะ ขยับขยับใครจะออกก่อนครับอ่ะขวัญข้าวได้สองหมัดครับ
แม่ต้องออกอาวุธบ้างนะครับเพชรสโรชาครับมัวไปตั้งรับเอาหมัดขวาดีครับ
อ่ะ
หมดยกซะก่อน
โอ้โห ถือว่า สูสีใกล้เคียงเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับ ถีบโดนหมัดลำตัวสวนเข้าไปครับ
หลุดครับเจอแข้งขวาเพชรสโรชา
โอ้แต่ก็โดนหมัดขวาคันขวัญข้าวหน้าสะบัดเลยครับ
โอ้จะดึงศอกกลับนะครับไม่ได้ เข้ามาอื้อหือดึงศอกกลับครับมันโดนปลายๆแล้วดูลูกวงในครับ
โอ้โห ตีไปก่อนไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้ขวัญข้าวยกไปก่อนแล้วครับ
แต่ลูกนี้ดีครับข่าวของเพชรสโรชา ดึงครับโอ้โหแข้งซ้ายหมัดหนึ่งสองสาม
แต่ก็ โดนปลายปลายหมัดของขวัญข้าวไปครับ โอ้หมัดนี้โดนครับ
โอ้โหจูบขวาเต็มๆครับลูกนี้ ยกสุดท้ายครับ
เหมือนเดิมครับขวัญข้าวเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับตอนนี้ เพชรสโรชาถีบไว้
โอ้ได้โดนหมัดเหมือนกันครับ
ดึงศอกกลับโอ้โห
ไม่โดนครับ
แม่ชกแบบจังหวะตั้งรับแบบนี้ไม่ได้เลยครับที่นี่
คือ แกถอยแบบถอยแบบเป็นเส้นตรงไปครับ
ต้องวนนะครับ วนออกข้างก็ได้
เอาโดน
โอ้เจอหมัดขวาเต็มๆลุกไล่เข้าไปครับหวดล่าง
เนี่ยครับพอโดนหมัดแกก็รวบเข้ามากอดเอาไว้ครับเพชรสโรชา ดูครับแก นี่ครับอาศัยเทคนิคอาศัยคางถูไถไปเรื่อยครับ
ก็สร้างความหงุดหงิดนะครับที่จริงมันไม่ได้เจ็บปวดอะไรครับเสียสมาธิ
ก็โดนเตือนไปแล้วสองรอบครับ
โอ้โหเข่าดีครับเพชรสโรชาครับวงในมารัดมาเอาขวัญข้าวยกมาบัง
อ้าวได้
ต่างคนต่างตีครับ
โอ้กองเชียร์ก็เฮทั้งสองฝ่ายครับ โอ้ภาระหนักอึ้งอยู่ที่กรรมการครับชอบแบบไหนครับ
เดินก็สีแดงนะครับฝีมือก็สีน้ำเงิน แทบจะวิ่งเลยครับขวัญข้าวเดินเข้าไป หนึ่งสองตี โอ้อาศัยลูกขยันเลยครับตอนนี้
โอ้ดู <laughs> โอ้แกเอาคางกดมาจนขวัญข้าวนี่แทบจะ ถลายลงไปเลยครับ โอ้เทคนิคเหลือร้ายจริงๆครับเพชรโรชา
โอ้โหดีครับแข้งขวา ขยับเข้าไปใกล้ครับขวัญข้าว ตี ยังดูไม่ออกนะครับค่อนข้างคู่คีสูสีก้ำกึ่งเลยครับคู่นี้ ต่อยขวาครับประกบใน โอ้ต่างคนต่างได้จริงๆครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับกรรมการจะชอบแบบไหนครับคนหนึ่งนี่ถอยออกอาวุธครับ โอ้โหทำงานหนักเลยครับอาจารย์ปิยะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับ
โอ้ยหมัดขวาครับคล่อมไปเพชรสโรชารวบไว้ แข่งซ้ายมาครับได้ขวาคืน แม่เริ่มจะขยันนะครับขวัญข้าวยกนี้เอาโดนหมัดขวาครับ อย่าเพิ่งให้คำตอบตัวเองครับยังไม่หมดยกขวัญข้าวยังเดินต่อเข้าไปจิ้มหมัดขวาโอ้เพชรสโรชารวบไว้เลย
โอ้ออกน้อยแต่เน้นครับเพชรสโรชาครับ ก็ทรงอยู่แล้วครับต่อยในเชิงรับครับรอดักจังหวะสองครับ <laughs> ขวัญข้าวกวักมือเรียกครับ เพชรสโรชาบอกไม่ไป
หมดยกสุดท้ายครับ
นี่ครับอาวุโสน้อยกว่าครับขวัญข้าวครับก็แหม
อ่ะไปดูภาพช้ากันเลยครับ
หมัดขวานี่โดนนะครับสองหมัดครับ
โอ้โหแข้งซ้ายดักนะครับแล้วก็ได้หมัดขวาครับเพชรสโรชา โอ้ลุยแหลกจริงๆครับขวัญข้าวพอเมืองเพชร ถูกไม่ถูกนี่ว่ากันอีกทีครับ จิ้มลำตัวโอ้โหลำตัวได้สองหมัดครับโดนเข่าสวน
ก็มีเข่าคืนเหมือนกันครับ นี่ครับโดนหมัดครับแล้วดูเทคนิคของแกนี่เหลือร้ายจริงครับเพชรสโรชาครับ เนี่ยแกดูเอาคางกดดูครับ <laughs> ถูไถไปเรื่อยครับ
ต่อยกันสามยกเต็มๆเลยนะครับและตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ กรรมการท่านแรกนะครับธนชัยจำนงครับให้คะแนน ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้าครับ กรรมการท่านที่สองนะครับกรรมการสิทธิชัยอินเอียด ให้คะแนนยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าและกรรมการท่านที่สามครับคุณรัชกรดาราพันธ์ให้คะแนนยี่สิบเก้า
โอ้เป็น
ยี่สิบเก้าเสมอครับเพราะฉะนั้น
เสมอกันทั้งสามเสียงครับ
มียกที่สี่ครับ
ต้องต่อยกพิเศษนะครับ
โอ้โหน้ำลายเหนียวกันแล้วครับแบบนี้
การ แม่และการชิงแชมป์อะครับมันต้องหาผู้ชนะครับ อ่ะ เมื่อสักครู่ครับเสมอกันไปแล้วครับสามยกยี่สิบเก้าเท่าทั้งสามเสียงมาดูยกตัดสินครับ
สามยกที่แล้วลืมไปเลยนะครับใครดีกว่าในยกนี้ก็ชนะไปครับ เดินเหมือนเดิมครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับ โอ้ได้หมัดซ้าย โอ้เดินอาดอาดเข้าไปเลยครับ
อ้าวโดนหมัดของขวัญข้าวครับ โอ้เพชรสโรชานี่แกถอยแบบ ตั้งรับอะครับ
พยายามอยู่วงนอกนะครับ ขวัญข้าวถึงตัว เกาะได้ครับตีได้ไหม ไม่ชัดครับไม่ชัดเท่าไหร่ อ้าวซ้ายหลุดครับเพชรสโรชาขวัญข้าวเดินเข้าไปฮุกซ้ายลำตัว
โอ้โหแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเลยครับ เนี่ยครับพอทำได้แล้วก็ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ไปเลยครับขวัญข้าว โอ้ได้อีกหมัดหนึ่งครับ แม่แกรัดวงในได้แต่แกตีไม่ตีเข่าครับเพชรสโรชาครับไปเน้นอาศัยคางถูมากเกินไปครับ ซึ่งแหม่มันไม่ได้คะแนนนะครับแบบนั้นนะครับ
หวดล่างครับเอาโดนหมัดขวาของเพชรสโรชา แต่ทีมงานของเพชรสโรชาก็บอกให้เดินนะครับแต่ว่าเจ้าตัวตอนนี้มาอยู่ในโหมดตั้งรับครับ โอ้แข้งขวาดีครับขวัญข้าวตอนนี้ถึงตัวอีกแล้ว
โอ้แล้ว
โอ้โห
พอเวลาการถอยนี่มัน ออกอาวุธมันไม่เห็นชัดเท่ากับเดินทำอะครับดูครับได้หมัดอีกสองหมัดครับขวัญข้าว
โอ้เดินตัดเวทีน่ากลัวเลยครับขวัญข้าวครับ อ่ะเหลือครึ่งยกครับ ใครดีกว่าก็ได้ไปครับยกนี้
โอ้โหภาระหนักอึ้งเลยครับกรรมการครับ ถ้าดูจำนวนอาวุธความขยันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ขวัญข้าวครับแต่ความจะแจ้งชัดเจนเนี่ยเพชรสโรชาก็ทำได้อะครับดูครับ
เดินขยับเข้ามาครับขวัญข้าวเอาไม่เข้าเลยครับ <laughs> พอแล้ว
<laughs> ก็พี่ไม่มาเลยอะครับ
สามยกเซๆนี่หนูเดินตลอดเลย
เออ พี่จะถอยกลับบ้านแล้วเตะซ้ายหลุดไปครับเพชรสโรชาอ้าวบวกหมัดกัน
หนึ่งสองครับเข้ามาได้โอ้โหเพชรสโรชาก็รวบไว้
อ่ะ ช่วงท้ายแล้วล่ะครับ ต้องดูครับ โอ
เออจะเหวี่ยง้ศอกกลับครับ
ยศอกกลับไม่โดนครับ
ลากมาตีครับ
จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายแล้วก็วนครับ อ่ะขวัญข้าวต่อยตัดลำตัวได้ทีนึงครับแล้วก็ตามด้วยเข่าอีกชุดหนึ่งครับ
หมดยกครับ
โอ้ครบสามยกครับ โอ้ยกที่สี่แล้วครับแหมขออภัยครับ
ยกพิเศษนะครับแหม่อ่ะไปดูนะครับภาพช้าโอ้โหบวกหมัดโดนนะครับขวัญข้าว นี่ครับโอ้โหเดินหาแทบจะทั้งยกแล้วครับเจอแข้งซ้ายเพชรสโรชาแต่ว่าเอาคืนด้วยหมัดตัดลำตัวครับ พยายามเล่นงานลำตัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็เกาะใน
โอ้นี่หมัดนี้ได้นะครับ โอ้เพชรสโรชาก็รอดักเอาครับ โอ้หมัดหนึ่งสองขวัญข้าวเข้าครับ
โอ้ได้ดีครับลูกนี้ครับหนึ่งสอง ลำตัวขึ้นหน้า
นี่ครับ
นี่หมัดดักก็เข้านะครับเพชรสโรชาครับ
แต่ก็โดนเหมือนกันนะครับ <laughs> หลับตาปีไปเหมือนกันครับ แล้วจังหวะนี้จะสอกกลับครับไม่โดนครับแม่
และหลังจากสี่ยกนะครับในที่สุดเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครคนไหนนะครับจะเป็นแชมป์ของศึกมวยรอบสาย
คล่อมไปครับ
เอ ในวันนี้ครับ กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนตรงกันนะครับ ให้ฝ่ายชนะสิบ และฝ่ายแพ้เก้าครับ และผู้ชนะในไฟนี้ได้แก่นักมวยฝ่าย ฝ่ายแดงครับ
โอ้แล้วก็เป็นรถถังเมืองนนท์ครับขวัญข้าวพอเมืองเพชรครับแหม อาศัยความขยันครับเดินหน้าบทคว้าชัยครับเอาชนะไปได้ครับโอ้แบบต้องต่อยกพิเศษครับ